อันยอง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้ว อี พี นี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของน้องๆ NCT Dream ซึ่งซึ่งได้ปล่อยออกมาหลายวันแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ดูเลย ก็เลยจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกคนว่าเพลงใหม่ของน้องๆ NCT Dream ที่ชื่อว่าเพลง Hello Future Future นั้นจะเป็นยังไงบ้าง คือถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วแบบเห็นหน้าปกก็คือแบบดีงามมากๆ แล้วยอดวิวของน้องก็ไม่ธรรมดาเลยอะ สิบกว่าล้านแล้วว่า ถือว่าเก่งกันมากๆเลย เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ของน้องๆ NCT Dream กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับเพลง Hello Future โอ้ คือเปิดมาด้วยน้องหมา โอ้ คือสีสัน เอ็ม วี คือแบบสวยอะ แจมินดีมาก โอ้ยรู้ คือดีกันทุกคนเลยอะ แล้วคือเพลงฟังง่ายแบบสบายๆด้วยอะ โอ้ยใส่ลุก คือดีจริงๆอะ โอ้โห โอ้ยจีซอง คือ โอ้ยเจโน น้อง <laughs> โอ้ยลูกแบบโอ้ย คือแบบจีซองโตแล้วว่าแบบคือน้องวันน้องแบบยิ่งหล่อขึ้นอะเออ ดีจังเลยอ่ะ
멀지 않아 눈을 떠봐. 내가 원한 모든 건 너뿐이라고. We on our way up.
โหคือ ดีทุกท่อนดีทุกคนอะแล้วแบบ องค์ประกอบทุกอย่างดีด้วยอะ Hello Future คือ
너를 만나 같이 더 빛나.
โอ้ยคือ ไอ้ตัวท่าเต้นก็ดีอะ อืม ดีมากชอบโห ดีจริงๆอ่ะโอ้ยน้องดีมรอบนี้คือแบบดีดีมากๆหลังจากที่ดูเพลง เอ็ม วี เพลง Hello Future ของน้อง น้องๆ NCT Dream จบไปก็คือแบบเฮ้ยรอบนี้เพลงดีมาก คือต่อจาก Hot Sauce คือ Hot Sauce ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเพลงนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งจริงๆแล้ว ความดีงามอ่ะ ก็คือ up level ไปอีก อันนี้ขอพูดเลยนะว่าน้อง up level ไปอีกแล้วแบบโอ๊ยคือเป็นเพลงที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายฟังสบายแล้วแบบทุกคน คือ มันสามารถโยกตัวตามเพลงได้แล้ว นี่คือ เป็นความรู้สึกแรกที่แบบฟังแล้วคือมันรู้สึกว่า เพลงเป็นเพลงที่ฟังสบายแล้วแบบท่อนร้องของแต่ละคนก็ถือว่า ดีมากๆแล้ว ทุกคนใน เอ็ม วี อ่ะ เนาะคือแบบดีงามกันมากๆเลยอ่ะเออ อันนี้แบบพูดแบบไม่ไบเอสใครในวงทั้ง ทั้งนั้นนะคือทุกคนดีดีมากจริงๆโดยส่วนตัวเราเป็นเมนของแจมินแล้วแต่น้องๆใน เอ็ม วี ทุกไม่มีใครแบบ drop เลยคือทุกคนแบบเด่นมากๆดีมากๆแล้วแบบ ทุกอย่างใน เอ็ม วี คือส่งเสริมให้แบบ ความดีงามออกมาอีกอะเออ ทั้งตัวฉากสีสัน เอ็ม วี ทั้งแบบองค์ประกอบทั้งด้านการเต้นทำนองคือแบบดีมากจริงๆ คือแบบไม่ได้ ไม่ได้อวยแบบเวอร์วังอะไรแต่คือมันดีมากจริงๆ คือเอาตามความรู้สึกของตัวเองล้วนๆเลย คือแบบเพลงเขาดีก็อยากให้แบบเข้าไปดู เอ็ม วี เพลง Hello Future ของน้องๆ NCT Dream กันได้ที่ช่อง YouTube Official ของ เอส เอ็ม Town นะคะ คือเข้าไปดูกันได้เยอะเลย แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันยอง